เป็นการนำสมาธิสำหรับการ กราวดิ้ง นะคะ ก่อนอื่นหลับตาลงและผ่อนคลาย นั่งหรือนอนอยู่ในท่าที่สบายที่สุด ทำจิตใจให้สงบ หลังจากนั้นให้ระลึกถึงสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้ ขอเชื่อมต่อพลังแห่งเรกิแห่งจักรวาล เชื่อมต่อพลังพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ เชื่อมต่อพระโพธิสัตว์กสิติคัน พระโพธิสัตว์กวนอิม หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ ฤาษีนารอด ฤาษีตาไฟ Archangel Gabriel Archangel Raphael Archangel Michael และ Archangel ทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ พระแม่ไกอา พระธรณี ขอพลังที่ดีงามที่สุด ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด สูงส่งที่สุด มาสถิตที่หัวใจของข้าพเจ้า ขอพลังของทุกๆพระองค์ได้มาชำระล้าง เยียวยา รักษาให้จักระหัวใจได้เปิดใช้งาน ปรับความสมดุล ทำงานอย่างสมดุล ข้าพเจ้าเปิดรับความรัก ความเมตตาจากจักรวาล ในตอนนี้ ข้าพเจ้าได้รู้สึกถึงความรัก ความเมตตาจากจักรวาลแล้ว ข้าพเจ้าขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ในตอนนี้ให้นึกถึงพื้นหญ้า ทุ่งกว้างๆ สีเขียว ตอนนี้เรากำลังเดินเท้าเปล่า เหยียบไปบนผืนหญ้า เท้าได้สัมผัสผืนหญ้า พระแม่ธรณีช่วยรับความเจ็บป่วย ความเจ็บปวด ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจไปจนหมดสิ้น จินตนาการว่าตอนนี้คราบเขม่าสีดำๆไหลไปบนพื้นหญ้า พื้นดิน และพระแม่ธรณีได้รับเอาเขม่านั้นที่มีความรู้สึกเจ็บป่วย ความรู้สึกเจ็บปวด ความป่วยทางกาย และความป่วยทางใจ ไปจนหมดสิ้น หลังจากนี้เราเดินไปพบกับต้นไม้ใหญ่ ที่เราสามารถโอบกอดได้ เมื่อเราโอบกอดต้นไม้แล้ว เราได้ขอให้ต้นไม้ประทานพลังอันศักดิ์สิทธิ์จากพระแม่ไกอา ส่งพลังที่บริสุทธิ์ที่สุด สูงส่งที่สุด ดีงามที่สุด เข้ามาสู่จักระหัวใจของเรา ทำให้ร่างกายเราได้ฟื้นฟู ได้รับพลังงานนั้น พลังงานสีขาวบริสุทธิ์ได้วิ่งไปทั่วร่างกายของเรา ณ ตอนนี้ร่างกายของเราได้ฟื้นฟู สดชื่น สดใส ได้รับความรักจา โลก จักรวาล และพลังแห่งต้นกำเนิดเรียบร้อยแล้ว ให้จินตนาการถึง สายฝนที่กำลังไหลรินมาสู่ร่างกายของเรา และชำระล้าง ความรู้สึกเจ็บป่วย ความเจ็บปวดไปหมดสิ้น ในตอนนี้ร่างกายของเรา รู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ และความรัก ความเมตตาอย่างสุดประมาณ ความเมตตาที่ทำให้ร่างกายของเราได้เป็นปกติอีกครั้ง ในตอนนี้ให้จินตนาการว่าเราขอบคุณต้นไม้ ขอบคุณ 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 ด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรัก และเราได้ก้มลงใช้มือของเราตบบนผืนดิน ตอนนี้ร่างกายของเราได้เกิดใหม่แล้ว เซลล์ทุกเซลล์ของเราเป็นเซลล์จากต้นกำเนิด ตอนนี้ ดี เอ็น เอ ของเราได้เปลี่ยนไปแล้ว สูดลมหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก กล่าวคำว่า รักและขอบคุณตัวเอง รักและขอบคุณ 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 คลี่ยิ้มกับตัวเอง แล้วค่อยๆลืมตาค่ะ